สนับสนุนโดย leelawadeeholiday กอมฟีน่าแอสตาแซนทินพลัส ช่วงอร่อยรอบโลก สุดยอดซาลาเปาแห่งเกาะมิยาจิมะ ห้ามพลาด เด็ดขาด อร่อยรอบโลกเราอยู่กันที่โอโมเตะซันโดช้อปปิ้งสตรีทที่เกาะมิยาจิมะอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ รวมไปถึงของอร่อยที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวก็คือ
ผมไปก่อนและหิวมาก
เดี๋ยวก่อนนี่ยังตกลงก็ไม่ได้เลยบอกว่าแสนอร่อยอ่ะสองหมื่นก็ไม่ยอมนะต้องแสนอร่อยเลยนะแสน
แสนอร่อยแน่นอนคุณผู้ชมครับรอบจานรอบโลกวันนี้เรามาอยู่ที่ฮิโรชิมานะครับข้ามมาเกาะเกาะหนึ่งชื่อว่าเกาะ
มิยาจิมะ
มิยาจิมะคุณผู้ชมครับเป็นเกาะที่บริสุทธิ์มากเกาะที่มีวัดสวยๆนะครับแล้วมีความบริสุทธิ์ทุกอย่างอยู่ที่นี่แล้วก็มีอาหารอร่อยๆที่เป็นเอกลักษณ์ของเกาะมิยาจิมะนี่คุณผู้ชมครับเราเดินกันมาเราสัญญาณว่า
ฮะซาลาเปาเหรอ
ซาลาเปาไม่ใช่ซาลาเปาธรรมดาซาลาเปาที่นี่มีความเจ๋งหลายเรื่องเช่นมีไส้ของเจ้าเนื้อวัวที่เป็นของฮิโรชิมาโดยเฉพาะ
ไส้เนื้อวัว ซาลาเปาไส้เนื้อวัว
โอ้โหสุดยอดแล้วก็มีไส้ที่เป็นเจ้าปลาไหลที่แบบโอ้โหอาหารทะเลแสนแพงที่ชาวญี่ปุ่นชอบทานเอามาใส่ไว้ในนี้เรียบร้อย
แบบข้าวหน้าปลาไหลอย่างนั้นนะ
อย่างนั้นเลยคุณผู้ชมครับเป็นปลาไหลทะเลหอมหอมหวานฝากคุณนิรุตด้วยผมไปสั่งก่อน
โอ้ ท่านต้องเก็บซาลาเปานี้ไว้ในหนึ่งจานรอบโลกนะครับมาเข้ามาดูกัน
คุณผู้ชมให้ อันนี้ คุณผู้ชมครับมาแล้วฮะเรามีทั้งหมดสามไส้นะฮะอันนี้เจ้าเนื้อวัวนะครับเป็นของฮิโรชิมานะครับ
โอ้นี่ไงฮิโรชิมา beef อืม
นี่ฮะเจ้าไส้ปลาไหล
อ่าปลาไหลทะเลแล้วก็ผัก
อ่านี่ล่ะเป็นพวก vegetarian เท่านั้นฮะ
มีแต่ผักไส้ผักอย่างเดียวพวกมังสวิรัติ
โอเคคุณนิรุตจะทานมังสวิรัติแน่นอนแล้วผมจะทานสองอันนี้
ไม่ใช่วันนี้ ไม่ใช่วันนี้ แน่นอน
โอเค
รออยู่นานแล้วกว่าจะตัดสินใจเขาตัดสินใจ
เพราะเรา โอเค
beef
beef very hot
eel อ่า
นี่
นี่อ่า
นี่เขียนเขียนว่าซาลาเปาไส้ เนื้อ ซาลาเปาไส้ปลาไหลเอาแล้วนะ
อืม
ดูจากแป้งก่อนฮะ
แป้งเนียน
แป้งเนียน
แล้วไม่ไม่เหมือนแบบของจีนนะของจีนจะหมุนหมุนแล้วเป็นร่องร่องจะเส้น
เนิบเนิบ อ่าครับ
แล้วเผื่อว่าเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นไส้หวาน
ครับ ครับ
ใช่ไหมถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะเป็น
อ๋อหมุนหมุนเงี้ยให้จับครึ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 บอย่างนี้
จะเป็นจะเป็นหมูแดงหรือว่าหมูสับใส่อะไรจะเรียกไส้เค็มแล้วกันพูดง่ายๆ
ครับ ครับ
ปลาไหลเขาเขาทำมาเรียบร้อยแต่ยังเป็นยังเป็นชิ้นๆอยู่นะ
โอ้ ข้าง ข้าง ข้างในข้างในข้างในเหมือนกับ
ไม่ใช่ไม่
ซาลาเปาหน้าโรงเรียนผมเลย
ไม่ใช่สับมาเละเทะนะ
อ่าตัวแป้งก็ดูดูเป็น
ยังเป็นชิ้นๆอยู่ เนี่ยยังเป็นยังเป็นเนื้อชิ้นชิ้นปลาไหล
แป้งแบบอนุรักษ์อยู่
แป้งจะมีสองส่วนไส้จะเป็นหนึ่งส่วน น่าทานมากโอ้โหนี่เนื้อเยอะเลย โอ้โห เนื้อเยอะมากปลาไหลย่อมแพงกว่าเนื้อเพราะอยู่ในทะเล
ใช่
อืม
อร่อยมาก
อร่อยแล้วไม่ต้องมาใส่โชยุอะไรกันอีกห้ามใส่ตีตายเลย
อืม อืม อืม
เรื่องของปลาไหลกินปลาไหลหรือแบบเนื้อของปลาไหลไม่เกี่ยวเลยมีรสชาติมีพริกไทยมีหอมผัก
อร่อยมากอันนี้
ชนกัน
คุณผู้ชมครับนี่คือ
อร่อยมาก
ซาลาเปาไส้เนื้อของฮิโรชิมานะครับเป็นเนื้อวัวที่เลี้ยงที่นี่นะครับญี่ปุ่นก็มีความเก่งกาจในการเลี้ยงวัวอยู่แล้วฮะตัวไส้เนี่ยเป็นเหมือนเจ้าเนื้อวัวผัดผัดซีอิ๊ว
ไม่เก็บแล้ว โอ้
ใส่หอมใหญ่ประมาณนั้นฮะแล้วก็ผัดแห้งๆความโดดเด่นคือมีความหอมของเนื้อวัวแล้วก็มีเจ้าความหวานของหอมใหญ่ความอร่อยคือตัวแป้งฮะแป้งค่อนข้างเนียนแล้วก็มีรสหวานเล็กๆนะฮะอันนี้ของคุณนิรุตปลาไหล
อ่า ใช่ใช่
อันนี้ปลาไหลคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะหาว่าสนใจในพวกทานเนื้อสัตว์พวกทานมังสวิรัติผมก็มีมาเผื่อนะครับไส้ผัก
อันนี้อันนี้เป็นไส้เนื้ออยู่นะฮะไส้ปลาไหลที่ผมทานเมื่อกี้ของคุณนิรุตอะเผ็ดกว่าเขาใส่พริกไทยเยอะกว่าทานไปถ้าไม่บอกเป็นปลาไหลเนี่ยก็ไม่ทราบเลยเขาใส่พริกไทยแล้วก็แต่ว่ามีตัวซอสที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของการใส่ปลาไหลเวลาทานคือซอสหวานๆด้วยถ้าทานนะฮะสำหรับผมผมว่าเจ้าเนี่ยถูกใจที่สุดเลยตัวปลาไหลเนี่ยอร่อยทีเดียว
อืม ไม่รู้ อือฮึ อันนี้อันนี้จะออกเปรี้ยวๆ
เปรี้ยว
แล้วก็แล้วก็มีกลิ่นของอ่าเลมอน
เป็น
ขาวเต้าหู้ไงก็ผักสับมากับเต้าหู้
นะฮะ
อืมมัมดูแล้วตอนท้ายสุดเลยได้กลิ่นเต้าหู้
อืมใส่มะนาว
อ่า
แล้วมีแปลกๆอะไรสักอย่างหนึ่ง
<laughs> เต้าหู้
อ่ะแต่ไม่เคี้ยวไม่โดนผักเลย
เต้าหู้แหละ
เป็นไอ้นี่อย่างเดียวเลยแต่อร่อยคุณผู้ชมอันนี้ก็อร่อยแปลกสามอย่างนี้รสชาติแปลกดีฮะใช้ได้ครับถ้ามาที่ฮิโรชิมาอย่าลืมมาลองครับเอาอีกไหมฝากคุณผู้ชม
ไม่เอา โดโมเลยกันต่อ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโดโมโดโมคุณผู้ชมฝากร้านนี้ด้วยอร่อยมาก
โดโมเลยต่อ ไม่ใช่ไม่ใช่